เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาสามารถคาดการณ์ราคาของสินทรัพย์นั้นๆได้ว่ามีโอกาสที่ราคาจะไปแตะโซนนั้นโซนนี้ หรือแม้กระทั่งการวางแผนรายวันนะคะ กับพฤติกรรมของกราฟในแต่ละวัน นักเทรดส่วนใหญ่นะคะเขาทำกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการของ Be Like a pro อีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะโจลีนนะคะจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ indicator ตัวหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าใช้กับความผันผวนโดยเฉพาะเลย การที่เราเป็นเทรดเดอร์ได้ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราขาดไม่ได้คือความผันผวนนั่นเองค่ะ และรายได้ของเรานะคะไม่ได้มาจากการที่เราคาดเดานะคะว่ามีโอกาสขึ้นหรือลง แต่มาจากการเก็งกำไรจากกราฟที่มีการเคลื่อนไหวค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราเล่นกับความผันผวนนั่นเอง และถ้ากราฟนะคะไม่ไปไหนเลยอยู่กับที่วิ่งแบบ sideway ก็มีโอกาสนะคะที่เราจะหาจุดเข้าได้ยาก แต่ถ้าวันไหนนะคะที่กราฟเนี่ยวิ่งแกว่งนะคะ วิ่งแรงมีแรงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเห็นนะคะ โอกาสในการมีแนวโน้มที่จะกลับตัวลงมา หรือมีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นไป นั่นแหละค่ะคือช่วงเวลาที่เทรดเดอร์สามารถทำรายได้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในการที่เราอยู่ในตลาดนี้จะต้องไม่กลัวความผันผวนนะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะ และเครื่องมืออย่าง DZV นี่นะคะที่ทำให้เรานะคะสามารถอ่านความผันผวนได้ก่อนคนอื่น วันนี้นะคะโจลีนก็เลยอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Daily Zone Volatility ค่ะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะก็สามารถทำให้เราคาดการณ์ได้คร่าวๆค่ะว่ากราฟวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่น้องจะวิ่งไปถึงกี่จุดทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์นะคะ TP หรือ SL ที่เหมาะสมได้นั่นเองค่ะ และข่าวดีค่ะ เครื่องมือตัวนี้เปิดให้ใช้ฟรีสำหรับนักเทรดของ Connext นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีให้ติดตั้งเองบน AlgoPrime นะคะ ใครที่อยากจะติดตั้งเครื่องมือ DZV สามารถทักมาหาโจลีนได้เลยที่ตรงนี้เลยค่ะ หรือข้างล่าง description โจลีนจะทิ้งลิงก์นะคะ ไลน์ โอ เอ ของโจลีนเอาไว้ให้ค่ะสำหรับคนที่อยากติดตั้ง DZV นะคะ สามารถทักมาสอบถามเงื่อนไขกับโจลีนได้เลยค่ะ อธิบายง่ายๆค่ะว่า DZV หรือ Daily Volatility Zone เนี่ยคืออะไรน้องนะคะเป็น indicator ตัวหนึ่งค่ะ ที่เก็บรวบรวมสถิตินะคะ จากพฤติกรรมของกราฟในตลาดนะคะ ก็เป็นข้อมูลย้อนหลังให้เห็นว่ากราฟของสินค้านั้นๆน่ะเขามีวิ่งเฉลี่ยอยู่กี่จุดค่ะ และเครื่องมือตัวนี้นะคะใช้ได้เกือบทุกสินทรัพย์เลยค่ะ จากนั้นนะคะระบบเนี่ยจะสร้างโซนนะคะ ให้เห็นถึงความผันผวนรายวัน ย้ำนะคะว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยสร้างโซนให้เราเห็นความผันผวน หรือว่าจุดนะคะที่มีนัยยะสำคัญนะคะ นั่นแปลว่าเราไม่ต้องลากโซนเองนะคะ หรือว่าไม่ต้องมานั่งเดาเอง เพราะว่า DZV นะคะได้สร้างโซนความผันผวนให้เราแล้วค่ะ และโซนที่ได้นะคะก็สร้างมาจากพฤติกรรมจริงของตลาดและใช่ค่ะ แน่นอนว่ามันนะคะมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราใช้ความรู้สึกแน่นอนค่ะ ซึ่งในการใช้งานนะคะบอกเลยว่าไม่ยุ่งยากเลยสามารถใช้งานบน TradingView ได้เลย ใครที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถรับ indicator นะคะที่เฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้า TradingView แล้วค่ะ จากที่เห็นนะคะก็จะเห็นโซน นะคะ โซนบนโซนล่างแบบนี้หมายความว่ายังไงนะคะ โซนบนที่เป็นสีเขียวๆนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม โซนนะคะ เป็นโซนที่เรามองหาโอกาสในการ sell นั่นเองค่ะ แล้วโซนข้างล่างนะคะที่เป็นสีแดงๆ ก็คือโซนที่เรามองหาโอกาสในการ buy ขึ้นไปนั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าหน้างานตอนนั้นเทรนด์นั้นๆนะคะ มีความแรงมากน้อยขนาดไหน ถ้าเป็น up trend แบบรุนแรงมากนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่เราอาจจะพักมือก่อนนะคะ ถ้าเป็นช่วง sideway อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่แบบจะใช้งานได้ดีมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะโซนสองนะคะ ก็เป็นโซนที่เทรดเดอร์หลายๆคนใน community นะคะ นิยมใช้กันค่ะ เดี๋ยว jolyne จะสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมือ DZV ให้นะคะ และตอนนี้นะคะ jolyne จะพาทุกคนมาดูตัวอย่างสถานการณ์จริงของการใช้เครื่องมือ DZV หรือ Daily Zone Volatility นะคะ บนกราฟของทองคำแบบนี้เลย เครื่องมือตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ใช้ฟรี คืออยากให้เห็นนะคะ ในช่วงสภาวะที่เป็นเทรนด์หนักๆ กับช่วงที่เป็น sideway วิธีการใช้งานแตกต่างกันยังไง เพราะปกติแล้วถ้าเป็นแบบช่วงเวลาที่กราฟนะคะ วิ่งแบบปกติเนี่ย ไม่ได้แบบมีข่าวมีเอ่อเรื่องวิกฤตอะไรเงี้ยเข้ามาค่ะ ก็สามารถใช้โซนนี้คล้ายๆกับแนวรับแนวต้านได้ ตั้งออเดอร์ล่วงหน้าได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็เราจะมองว่าโซนนี้มีโอกาสที่จะเป็น TP SL ประมาณนี้มากกว่า เดี๋ยวจะอย่างช่วงวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ทองคำเนี่ยเกิดการรันเทรนอย่างรุนแรง โดยที่เขามีข่าวใหญ่นะคะ จากฝั่งอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ได้ประกาศขึ้นภาษีนำเข้ากับสินทรัพย์สินค้าหลายประเทศทั่วโลก สิ่งนี้เองนะคะ ก็สร้างความตึงเครียดทางเศรษฐกิจ แล้วก็ส่งผลให้เกิดแรงซื้อขายนะคะ เข้ามาในทองคำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าทองคำเขาก็ถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ และตรงนี้แหละที่ DZV จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ คือต้องอธิบายคร่าวๆค่ะว่า DZV โซนหนึ่ง โซนสอง โซนสาม แบบนี้ค่ะที่ทุกคนได้เห็นกัน เป็นโซนที่เขาคำนวณมาจากความผันผวนของแต่ละวัน แล้วก็เป็นโซนที่บอกว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดความผันผวนไม่ใช่ indicator ที่จะแบบให้สัญญาณแบบแม่นเป๊ะนะคะ เราจะต้องใช้มันควบคู่กับบริบทของตลาดด้วยค่ะว่าโอเค แรงตลาดเป็นยังไงบ้าง มีแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ เทรนด์ตอนนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้น เป็นเทรนด์ขาลง หรือว่าเป็น sideway จับคู่เครื่องมือนะคะ ให้เหมาะสมกับสภาวะของตลาดแล้วก็จะช่วยให้การใช้งาน indicator ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงสภาวะที่ตลาดผันผวนสูงแบบช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวทรัมป์นะคะ ข่าวเศรษฐกิจ ข่าว Non-Farm ข่าว COVID นะคะ ช่วงที่เป็น COVID มีสงครามเกิดขึ้นนะคะ indicator ตัวนี้จะช่วยอะไรเราได้บ้าง คือเราสามารถที่จะหาโซนในการวาง take profit นะคะ หรือว่าหาโซนในการตั้ง ที พี ได้นะคะ แล้วก็หาโซนในการวาง เอส แอล ที่เหมาะสมตามโซนนั่นเอง แล้วก็ช่วยให้เราสามารถรอจังหวะเข้าที่ปลอดภัยได้นั่นเองค่ะ และในการที่เราจะเข้าออเดอร์ได้นะคะ ตามเครื่องมือของ ที ที เอส เนี่ย หนึ่งก็คือเราต้องเกิด CHoCH นะคะ เราเกิด BOS Confirm และก็จะต้องยืนเหนือเส้น Tunnel Line แบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการ Confirm นะคะ อันนี้ยังถือว่าอยู่ใน Tunnel Line อย่างนี้ เวลาที่เราเข้าออเดอร์ไปก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะ ว่าอาจจะได้ราคาที่ไม่ดี อ่ะ ถ้าจะเป็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่มันเกิด CHoCH นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเกิดขึ้น เกิด BOS Confirm นะคะ ยืนเหนือเส้น Tunnel Line แบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะเข้าออเดอร์ถัดไปคือ Signal C long แบบนี้ค่ะ แล้วเราเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้นะคะ สภาวะของตลาดเนี่ยเป็น up trend ถ้าเกิดว่าเราเข้าออเดอร์นะคะ ตาม Signal ของ ที ที เอส ที่ให้ C long นะคะ ก็คือ buy ก็มีโอกาสที่เราจะเก็บ ที พี หนึ่งพัน จุดได้ ถ้าเราเทรดตามเทรนด์นะ อันนี้คือในสภาวะที่เราจะต้องเล่นตามเทรนด์นะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วแหละว่าแรงค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เป็น up trend รุนแรงนะคะ จะเห็นเลยว่า ที ที เอส นะคะ จะไม่มีการสวนเทรนด์เลย ถ้าเป็น up trend อยู่เนี่ย เขาก็จะให้ Signal long ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ออเดอร์ตรงนี้ มีโอกาสที่เราจะสามารถเก็บ ที พี นะคะ ก็จะเป็นโซนหนึ่งตรงนี้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆในสภาวะที่มันเป็นเทรนด์หนักๆ เป็นสภาวะที่ไม่ปกตินะคะ โอเค ถ้าเราได้ออเดอร์นะคะ ช่วงโซนหนึ่งบริเวณนี้นะคะ ที่มีสัญญาณเกิดขึ้น confirm ด้วยเนี่ย โอกาสที่เราจะสามารถเก็บกำไรนะคะ ก็อาจจะเป็นโซนสอง ก็จะใช้งานแบบนี้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ กราฟก็ได้ทะลุนะคะ ขึ้นไปอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะ เปลี่ยนวันเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนวันแล้วก็จะมีการเปลี่ยนโซนอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเดี๋ยวโจลีนนะคะ จะเปิดตัวอย่างของตลาดที่อยู่ในสภาวะ sideway มาเปรียบเทียบให้เห็นค่ะว่า DZV ในสภาวะปกติกับสภาวะที่ผันผวนเนี่ย เราจะต้องใช้งานยังไงบริบทของตลาดควบคู่ไปกับการใช้เครื่องมือนั่นเองค่ะ และนี่นะคะจะเป็นสภาวะของที่ตลาดเป็น sideway เราดูจากข้างล่างได้เลย น้องก็เขียนว่าช่วง current นะคะเป็น sideway แบบนี้ เครื่องมือที่เราจะใช้ควบคู่ที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ จี เอส เอส นั่นเองนะคะ อ่าในการใช้เครื่องมือ จี เอส เอส เราจะเล่นนอกกรอบ นอกกรอบโซนแบบนี้ค่ะ นอกกรอบโซนแบบนี้ ที พี เวลาเราเก็บอาจจะเก็บเส้นกลางถึงเส้นข้างเส้นที่สามบนสุด อ่า และตอนนี้นะคะก็เห็นแล้วล่ะว่าน้องเนี่ยค่ะมีการขยับไปเป็นเทรนด์แล้วก็ไปสัมผัสกับโซนหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าสภาวะปกติแบบนี้เราสามารถตั้งออเดอร์ล่วงหน้าแบบนี้ได้นะคะ อ่าแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็อาจจะเข้ามาดูนิดนึงนะคะ เข้ามาดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง มีแนวโน้มเป็นยังไงนะคะอ่าหลังจากที่น้องไปสัมผัสบริเวณโซนหนึ่งก็มีการเด้งกลับตัวลงมาแบบนี้เลยค่ะ คือมันสามารถมองคล้ายๆกับเป็นแนวรับแนวต้านได้นั่นเอง ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่ช่วย confirm ให้ จี เอส เอส ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือ DZV นะคะ พอเปลี่ยนวันนะคะก็เปลี่ยนโซนแบบนี้เลย ถ้าเป็น indicator ของ จี เอส เอส ขึ้นตรงกลางโซนแบบนี้นะคะ ตรงกลาง borderline อย่างนี้ก็เราจะหลีกเลี่ยงในการใช้งานนะคะ เราจะเล่นบริเวณที่กราฟนะคะอยู่หลุดนอกกรอบไป อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแชร์ก็คือหลังจากที่โจลีนใช้ จี เอส เอส มาได้สักพักแล้วเนี่ย ก็สังเกตเห็นว่าเราจะไม่ได้เข้าออเดอร์ทันทีนะคะ เวลาที่สัญญาณเข้ามานะ เราจะรอนะคะให้กราฟเนี่ยมีการไหลก่อนนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ออเดอร์ขึ้นปั๊บเราเข้าปุ๊บนะคะ บางทีเราจะได้ออเดอร์ที่ดีกว่าก็ได้รอให้กราฟไหลอีกสักนิดนึงนะคะมาค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องเนี่ยก็ไปสัมผัสกับโซนที่หนึ่ง เวลาที่เราจะตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะ คือจะตีโซนไว้คร่าวๆค่ะ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย จุดนะคะ บางคนเนี่ยก็ซอยไม้นะนิดนึงแบบก่อนถึงเส้นบริเวณเส้นหรือว่าเลยเส้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าน้องนะคะไปแตะโซนนี้แล้วก็มีการกลับตัวลงมา คือเวลาเราตั้ง ที พี เอส แอล ก็อยู่ที่ เอส แอล เจ็ดร้อย จุด ที พี หนึ่งพัน จุดประมาณนี้ค่ะ และอีกครั้งนะคะที่น้องไปสัมผัสเส้นโซนที่หนึ่ง แต่ว่าจะมีการเบรกขึ้นไปเลย ถ้าเราดูจากเทรนด์นะคะ ตอนนี้เป็น up trend แบบรุนแรงเหมือนกันนะคะ ทะลุไปนะคะ ไปถึงโซนสอง สัมผัสโซนสองแล้วเด้งกลับมานะคะ อ่า เด้งกลับมาโซนหนึ่งนะคะ เกิดสัญญาณ จี เอส เอส ให้ buy ขึ้นไปนะคะ กลับไปที่โซนสองค่ะ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้บอกสภาวะว่าแบบมีความผันผวนในช่วงบริเวณนี้ประมาณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งาน DZV เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการวางแผนการเทรดรายวันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนสามารถเข้าใจวิธีการใช้งาน DZV ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
นะคะและข้อดีของเครื่องมือตัวนี้นะคะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีโซน sell โซน buy พูดง่ายๆก็คือบริเวณที่ราคามักจะมาทดสอบก่อนที่จะดีดกลับหรือว่ากลับตัวนั่นเองค่ะ และบางคู่นะคะอาจจะแสดงถึงโซนเบรกถ้ากราฟพุ่งแรงนะคะเป็นพิเศษ เราจะใช้โซนเหล่านี้นะคะ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง ที พี ที พี หนึ่ง ที พี สอง หรือว่า เอส แอล ได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ เพื่อรีด อาร์ อาร์ ให้กับเรานั่นเองนะคะ เพื่อรีดความคุ้มค่านะคะในการเทรดกับเรานั่นเองค่ะ สามารถรู้โอกาสนะคะว่ากราฟวันนี้มีแนวโน้มที่จะวิ่งแรงหรือไม่นะคะ แล้วก็ช่วยวางกลยุทธ์แบบเป็นระบบนะคะ โดยที่ไม่ต้องลุ้นและที่สำคัญค่ะ ใครที่ไม่มีเวลาก็สามารถวางนะคะ วางออเดอร์ไว้ได้เลย เพราะมันเป็น indicator ที่ปรับโซนเป็นรายวันเลยค่ะ แต่จริงๆก็อยากให้ดูหน้างานอีกทีนึงนะคะว่ามีข่าวหรือเปล่านะคะ เป็นเทรนด์แบบไหน ยังไงก็ต้อง back test เครื่องมือดูอีกทีนะคะ และข้อได้เปรียบของ DZV นะคะ มีอะไรบ้างบอกเลยว่าเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยให้เรานะคะ ประหยัดเวลาในการวิเคราะห์นะคะ ในการลากโซน เพราะว่า indicator ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้สถิติย้อนหลังนะคะ จากพฤติกรรมจริงของตลาดมาให้เรานั่นเองค่ะ และการแสดงผลนะค่อนข้างที่จะชัดเจนดูเข้าใจง่ายเลยล่ะนะคะ ใครที่แบบเป็นมือใหม่อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ทันทีเลยนะ jolyne ว่าถ้าดูคลิปนี้ให้จบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็สามารถใช้งานร่วมกับ indicator ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่าง อาร์ เอส ไอ หรือว่า Stochastic นั่นเองค่ะสำหรับคนที่อยากเรียนเทรดเพิ่มเติมนะ jolyne แนะนำมากๆเลย ถ้าเราเรียนเทรดเพิ่มเติมก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรได้มากขึ้นนะคะ เข้าใจกราฟได้มากขึ้น กรองสัญญาณได้ดีขึ้นด้วยนะคะอ่าการที่เราเทรดแบบเป็นระบบนะคะ ก็จะมีข้อมูลรองรับ DZV นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตัวหนึ่งเลย ที่อยากจะแบบแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองใช้งานดู ลองใช้งานดูค่ะ ซึ่งใน Indicator DZV นะคะ ที่เขาจะให้มาเนี่ย ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ jolyne เลือกเป็น สามสิบ นะคะ period day แล้วก็เลือกลายเป็น หนึ่ง ค่ะ ก็สามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะคะ อาร์ เอส ไอ ใช้ สิบสี่ Stochastic ตั้งเป็น เก้าสามสาม นะคะ ตรงนี้ค่ะจะมี dashboard ให้เราเลือกไซส์ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งค่ามันจะมาแบบตัวเล็กมากนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็สามารถตั้งค่าเป็น normal หรือว่าที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ใหญ่แค่ไหนก็ได้นะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับ indicator ที่ชื่อว่า DZV ใครที่ชอบนะคะ อยากติดตั้ง indicator ก็สามารถทักมาสอบถาม jolyne ได้เลยนะคะ ทักมาบอกว่าขอติดตั้งเครื่องมือ DZV ค่ะนะคะ แล้ว jolyne จะส่งรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขไปให้ค่ะ อย่างวันนี้นะคะ indicator ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้เป็น indicator น้องใหม่อะไร แต่ก็เป็น indicator ที่อยู่มานานแล้วนะคะ และหลายๆคนใช้ใน community แล้วรู้สึกว่า โอ้โห มัน work เหลือเกินนะคะ ก็เลยอยากจะมา sharing กับทุกคนฟังนะคะอ่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย